สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ การทำนายดวงของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม 2565 ทำนายล่วงหน้านะคะ ขณะที่ทำนายอยู่นี้ก็คือเดือนธันวาคมนะคะ เป็นการทำนายล่วงหน้า ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีตุลและลัคนาตุล ขอไพ่ได้ทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม 2565 ของชาวราศีตุลและลัคนาตุลค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนลัคนาตุลผูกดวงค่ะ เอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดไปผูกดวง ได้แปะลิงก์ผูกดวงไว้ที่ description รายละเอียดใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว ขอเป็นตัวแทนของชาวตุลจับไพ่เสี่ยงทายทำนาย ใบแรก The Magician 2 9 ไม้เท้า 3 9 เหรียญ 4 2 ไม้เท้า 5 Hangman 6 Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า 7 Judgment 8 The Devil 9 Page of Pentacles 10 Wheel of Fortune ดูจากพลังงานของไพ่แล้วนะคะ ชาวตุลคะ พลังงานของไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ดวงชะตาของชาวตุลในเดือนมกราคมนะคะ ปีหน้าปีใหม่ คนที่อยู่ในราศีตุลลัคนาตุลนั้นนะคะ ได้ไพ่ The Magician Magician คือผู้หยั่งรู้ดินฟ้าค่ะ คุณจะมีเซนส์แรง มีสัมผัสที่ 6 มี Sixth Sense ที่แรงนะคะ ให้เชื่อสัมผัสที่ 6 ของตัวเอง ให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ เวลาที่มีลางสังหรณ์อะไรนะคะ เชื่อได้นะคะ หรือว่ามีเหตุมีลางอะไร หรือฝันอะไรแปลกๆเนี่ยนะคะ ลองมาดูคำทำนายดูนะคะ ค่อนข้างแม่นทีเดียวเลยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ไปศึกษาหาความรู้นะคะ มีความเชี่ยวชาญบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะสนใจในเรื่องของศาสตร์ของการพยากรณ์การดูหมอนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ อยากจะรู้อะไรที่มันถ่องแท้ในเรื่องสิ่งที่มันเหนือธรรมชาตินะคะ ดังนั้นถือได้ว่าคุณมีสัมผัสที่ 6 นะคะ มี Sixth Sense ค่อนข้างแรงค่ะ ต่อไปนะคะ สภาพแวดล้อมตัวรอบตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ 9 ไม้เท้า อาจจะมีความหึงหวงนะคะเกิดขึ้น เพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูแปลกๆนะคะ sixth sense ของผู้หญิงค่อนข้างที่จะแม่นยำถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ การหวาดระแวงคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ เวลาที่ผู้หญิงเกิด sixth sense อะไรขึ้นมาเนี่ย sense ของผู้หญิงค่อนข้างแรง ดังนั้นอาจจะมีเรื่องของ sense ในเรื่องของความหึงหวงนะคะ รวมไปถึงเรื่องของงานต่างๆ ในเดือนมกราคม ชาวตุลอาจจะมีงานอะไรเข้ามาเยอะผลงานค่อนข้างเยอะ แต่ว่ารายได้หรือว่าผลตอบแทนนั้นค่อนข้างที่จะน้อย ดูรู้สึกว่าไม่น่าพึงพอใจนะคะคุณจึงเกิดความรู้สึกอยากพิทักษ์หวงแหนสิทธิผลประโยชน์ของคุณ อยากลุกขึ้นมาไปคุยกับเจ้านายหรือหัวหน้าว่าทำไมแบบรู้สึกว่างานมันแบบมันหนักเกินไป แต่ว่ารู้สึกว่าผลตอบแทนต่างๆ มันอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นักนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับผลของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า มันดูไม่เหมาะสมนะคะ คุณรู้สึกถึงความไม่พึงพอใจในผลตอบแทนของการทำงานนะคะ หรือว่าความรักที่คุณทุ่มเทไป ดังนั้นคุณจึงออกมาพิทักษ์นะคะ รักษาหรือหวงแหนผลประโยชน์สิทธิของตัวเองค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ บุคคลรอบๆตัวคุณได้ไพ่9เหรียญ 9เหรียญคือคนที่มีฐานะดีอยู่รายรอบตัวคุณนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณพึ่งพาคนรอบๆตัวคุณได้นะ บางทีคุณอาจจะมีแม่ที่ร่ำรวยนะคะ ช่วงนี้อาจจะติดขัดทางด้านการเงิน จะขอพึ่งพาคุณแม่นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าผู้หญิงที่มีความร่ำรวยนะคะ รอบๆตัวคุณเนี่ย ให้การพึ่งพาคุณได้ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการเงินของคุณมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาเป็นช่วงๆนะ ดังนั้นน่ะ ช่วงไหนที่มีงานเยอะ เงินเยอะ เงินเข้ามาเยอะ งานเข้ามาเยอะ รีบกอบโกยนะคะ เพราะหลังจากนี้ไปมันก็จะ drop ลง มันก็จะซาลงนะคะ ช่วงไหนน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ การงานการติดต่อการเจรจานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลการต่างประเทศหรือการออกงานสังคมราบรื่นดีนะ คุณจะดูเด่นมีหน้ามีตานะคะ การเจรจาติดต่อเรื่องใดๆนะคะ ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารหรือติดต่อหน่วยงานใดๆ ก็ประสบความสำเร็จราบรื่นได้ด้วยดีค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เรื่องของความทุกข์ทนทุกข์ทรมานนะคะ บางคนอาจจะทนกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกินน่ะนะคะ สิ่งที่เราเผชิญอยู่ บางคนอาจจะทนในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไม่สบายในช่วงปีใหม่เนี้ยนะคะ มีสภาวะที่เวียนหัวไม่สบายนะคะ ทุกข์ทนทุกข์ทรมานกับอาการเจ็บปวดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ปวดหัวปวดฟันนะคะ ปวดกล้ามเนื้อปวดไหล่นะคะ หรือเป็นไมเกรน บางคนอาจจะทนทุกข์กับเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือบางคนอาจจะทนทุกข์กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต้องดูแลคนผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ทุกข์ทรมานกายใจต่างๆนานา ดังนั้นเอาเป็นว่าปัญหาที่คุณทุกข์ทนอยู่นี้นะคะ ทนไปอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวปัญหานั้นมันจะมีทางออกค่ะนะคะ หรือบางคนกำลังศึกษาบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างที่จะยากนะคะ สิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาการหรืองานอาชีพต่างๆ ทักษะวิชาการต่างๆ คุณทนกับมันไปสักพักหนึ่งพอคุณผ่านพ้นไปได้ คุณก็จะได้มีลู่ทางทำมาหากินนะคะ มันจะเป็น skill เป็นทักษะให้คุณได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าต่อยอดอาชีพของคุณได้ค่ะนะคะ อดทนแล้วนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะสำหรับไพ่ The Hangman ต่อไปค่ะ Knight of Wands นะคะ คุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น บางทีคุณอาจจะเล็งเห็นนะคะ ธุรกิจบางตัวที่คิดว่ามันจะนำกำไรมาให้กับคุณนะคะ คุณมีความคิดก้าวหน้า advance นะคะ กระตือรือร้นในความ ก้าวหน้าของตัวเอง บางคนอาจจะกำลังไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเอามาต่อยอดอาชีพของคุณ บางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะ เพื่อไปพบปะ เพื่อไปเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งได้งานใหม่กำลังกระตือรือร้นเรียนรู้งานเลย ดังนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความตื่นตัวความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของความขยันในเรื่องของการงานและความก้าวหน้าในอาชีพการงาน The Justice เกิดขึ้นมานะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับตำรวจ เกี่ยวข้องกับอัยการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทนายต่างๆนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎระเบียบนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะคะ หากต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะ หรือคุณอาจจะมีที่พึ่งนะ ถ้าคุณมีเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องนะคะ คดีความต่างๆ คุณอาจจะต้องไปติดต่อหาทนาย หรือว่าปรึกษาคนที่มีความรู้นะคะ ให้คำปรึกษาคุณได้ช่วยคุณแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้กฎระเบียบข้อบังคับหรือกฎหมายต่างๆค่ะนะคะ การพบปะกับกูรูผู้รู้ต่างๆ ต่อไปค่ะ The Devil เกิดขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยต้องระมัดระวังนะคะ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในบ้าน อาจมีความวุ่นวาย หรือคนในบ้านอาจจะทำอะไรที่ผิดศีลธรรม ผิดข้อตกลง ผิดสัญญานะคะ หรือว่าต้องระมัดระวังว่าเรื่องไม่ดีจะเข้ามาในบ้านนะคะ ง่ายๆเลย บางทีอาจจะมี SMS หรือว่าลิงก์แปลกปลอมส่งเข้ามาทางโทรศัพท์กดเข้าไปแล้ว เงินในบัญชีถูกดูดเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะมันเป็นภัยใกล้ตัวมากๆการลุ่มหลงนะคะการหลอกลวงเนี่ยเข้ามาใกล้มากๆบางคนอาจจะแบบมี inbox เข้ามาเป็น scammer inbox เข้ามานะคะแล้วก็หลงคุยกับ scammer อยู่ตั้งนานนะคะ scammer บอกให้เอาเลขบัญชีเอาชื่อที่อยู่เอาแบบอีเมลต่างๆไปเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของการหลอกลวงมันใกล้ตัวเรามากเลยมาทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะถึงแม้เราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ออกไปเจอกับใครก็อาจจะถูกหลอกได้ต้องระมัดระวังด้วยระแวงเอาไว้มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องไม่ดีพวกนี้นะคะต้องระมัดระวังค่ะก็นึกถึงคำทำนายนี้ไว้ก็แล้วกันนะคะถ้าเจอเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้ที่พูดมาเนี่ยนะคะต่อไปค่ะความคิดภายในใจ อยากมีโชคนะคะอยากถูกหวยอยากมีเงินก้อนใหญ่นะคะอยากทำนู่นทำนี่อยากทำอะไรที่แบบว่าใช้เงินเยอะๆได้มีเงินเยอะๆใช้จ่ายสบายๆนะคะใครๆก็อยากรวยแต่ว่าความร่ำรวยนั้นน่ะนะคะถ้าเราขยันเนี่ยมีโอกาสที่จะรวยแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเราได้แต่ฝันเนี่ยมันก็คงจะห่างไกลตัวจริงมาห่างไกลความจริงไปสักหน่อยนะคะดังนั้นเนี่ยการในเรื่องของการอยากร่ำอยากรวยมันก็มีหลายวิธีนะคะบางคนก็อาจจะไปแบบถ้ำนาคาไหมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนาคาขอพรพญานาคนะคะมีเคสของอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษาว่าจะไปถ้ำนาคาดีไหมนะคะก็มาดูดวงปรากฏว่าไปเลยไปเลยเดี๋ยวกลับมาแล้วจะมีโชคปรากฏว่าส่งข้อความมาบอกนะคะเมื่องวดที่ผ่านมาถูก2ตัว5ใบ3ตัวอีก5ใบลอตเตอรี่หลังจากที่กลับมาจากถ้ำนาคานะคะอันนี้ก็เป็นความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เนาะนะคะก็ถือได้ว่าอยากร่ำอยากรวยก็ต้องหาวิธีนะคะบางคนก็อาจจะทำธุรกิจก็ได้นะคะต่อไปค่ะ ใบสรุปได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune นะคะก็คือไพ่แห่งความโชคดีค่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นนะคะบางทีอาจจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกฝ่ามือเลยทีเดียวเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะรวยค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองนะคะสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตชีวิตจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นแน่นอนนะคะอะไรที่เคยรู้สึกว่ามันท้อแท้สิ้นหวังคุณก็จะดีขึ้นนะคะชีวิตจะมีความหวังมากยิ่งขึ้นอาจจะมีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้กับคุณนะคะดังนั้นชีวิตที่เจอปัญหามีทางออกชีวิตที่จนอยู่มีโอกาสที่จะกลับฟื้นขึ้นมานะคะตั้งตัวได้นะคะชีวิตที่ทุกข์ทรมานนะคะกายใจต่างๆก็จะกลับพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีโอกาสรักษาให้หายหรืออาการจะดีขึ้นนะคะดวงคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะก็สบายใจได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะต่อไปเราจะมาขอไพ่ได้ช่วยทำนายนะคะว่าไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะแนะนำหรือ เตือนอะไรให้กับชาวตุลกันบ้าง ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลไพ่อยากจะบอกอยากแนะนำหรืออยากจะ เตือนอะไรชี้แนะอะไรให้กับชาวตุลบ้างคะในเดือนมกราคม 2565 นี้ Eight of Cups Ten of Wands Lovers Queen of Wands The Moon The Magician Strange และ Seven of Swords สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือในเรื่องของความรักนะคะความรักของชาวตุลคะนะคะคุณจะพบรักได้พบคู่ครองต้องใจได้มีความรัก Lucky in Love นะคะแต่คุณอาจจะเจอเรื่องปวดหัวก่อนนะคะไม่สบายใจหรือว่าคุณอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วคุณก็ได้มาสมหวังได้พบรักได้เจอรักได้พบคนที่ใช่หรือบางคนอาจกำลังที่จะมีปัญหานะคะกำลังเผชิญปัญหาปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักคุณจะพบกับทางออกนะคะและความสำเร็จ นะคะจะเกิดขึ้นดังนั้นในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ว่าจะออกจากปัญหาได้จะได้พบความสุขนะคะแต่หลังจากนั้นอาจจะต้องเหนื่อยกับการทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ทุ่มเทไปเถอะค่ะเพราะสิ่งที่คุณทุ่มเทไปให้นั้นนะคะมันจะส่งผลดีนะคะในภายหลังกับตัวคุณนะคะมันเป็นการที่ลงทุนแบบอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ขาดทุนนะคะการลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ สมน้ำสมเนื้อนะคะจะไม่ขาดทุนนั่นเองต่อไปนะคะ สำรับที่2นะคะเรื่องของการงานนะคะการงานของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นมาได้บ้างนะคะแต่ก็ถ้าช่วยกันนะถ้าคุณไม่สบายใจในเรื่องของการงานหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคุณมีคู่ครองคนรักอยู่ด้วยนะคะหรือว่ามีเพื่อนสนิทหรือมี partner หรือมีเลขาคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะคนที่หวังดีต่อคุณรักคุณเนี่ยก็จะช่วยปลอบใจช่วยให้คำปรึกษาหรือว่าชี้แนะคุณได้นะคะดังนั้นน่ะถ้าไม่สบายใจหรือวิตกกังวลนะคะมีความทุกข์ในเรื่องของการงานก็ลองหาคนปรึกษาดูนะคะอย่าไปคิดเองเออเองคนเดียวนะคะมันอาจจะไม่พ้น หาทางไม่ออกนะคะยังคงไม่หลุดพ้นจากบ่วงของปัญหาไปได้นะคะดังนั้นถ้ามีปัญหาไม่สบายใจก็ลองหาที่ปรึกษาดูนะคะต่อไปค่ะนะคะเซนส์ของคุณอย่างที่บอกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี sixth sense นะคะสัญชาตญาณแรงเซนส์แรงนะคะแล้วก็ยังมีอำนาจด้วยเนาะก็อย่าไปทำอะไรที่ผิดก็แล้วกันนะคะคุณมีพรสวรรค์นะคะคุณมี talent เบื้องบนส่ง talent ส่งทิปบางอย่างมาให้คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ลึกซึ้งและถ่องแท้เข้าใจง่ายเรียนรู้ได้เร็วนะคะก็แล้วก็มีอำนาจด้วยนะคะมีอำนาจในการตัดสินใจมีอำนาจทำให้คนคล้อยตามได้นะคะทำอะไรแล้ว สามารถสั่งคนอื่นได้หรือ มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำนะคะ แต่อย่าไปทำอะไรที่ผิดนะคะการที่คุณทำอะไรลับๆล่อๆหรือมีความลับนะคะหรือว่าทำอะไรที่ผิดนั้นจะส่งผลเสียหายนะคะต่อตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าความมั่นคงนะคะในเรื่องของความเชื่อใจเนาะเพราะฉะนั้นมีดีอยู่ในตัวก็ทำดีเข้าไว้อย่าไปทำอะไรที่ผิดใช้ความสามารถอันพิเศษของตัวเองทำอะไรที่ผิดหรืออำนาจที่ตัวเองมีไปทำอะไรที่ผิดนะคะหรือเอาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองมันจะส่งผลเสียต่อคุณในภายหลังก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์หรือว่ากดติดตามก็ฝากกดติดตาม Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะการดูดวงเช็คดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงแบบพลังบวกนะคะตั้งใจทำคลิปมาฟรีเพื่อให้กำลังใจเพื่อชี้แนะเพื่อแนะนำนะคะพลังงานบวกให้กำลังใจกับคุณที่ราศีตุลที่ได้มาดูนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจตอบแทนกลับคืนมาจะได้ชื่นใจจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้คุณได้เช็คดวงตรวจดวงนะคะเอาเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตของคุณล่วงหน้าค่ะด้วยความปรารถนาดีจากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ฝาก Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะขอขอบคุณการติดตามนะคะ Subscriber ผู้ติดตามทุกท่านของ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนขอให้คุณทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ